สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายจูสั้นลู่เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์มหาวิทยาลัยปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทย โอกาสนี้นายวิบูลย์คูสกุลเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทการนี้พระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำด้วย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงห่วงใยราษฎรในจังหวัดเชียงรายที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยจึงทรงพระกรุณาโปรดให้พลอากาศเอกอนุพันธ์สนิทวงศ์ณอยุธยารองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์อัญเชิญถุงยางชีพพระราชทานถวายพระสงฆ์และมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในอำเภอเทิงและอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย ในการนี้ผู้แทนพระองค์ยังได้มอบข้าวไรซ์เบอร์รี่เพื่อนพึ่งพาแก่สาธารณสุขจังหวัดนำไปมอบให้กับสตรีมีครรภ์และมอบผงทำน้ำดื่ม พี แอนด์ จี ไปบำบัดน้ำตามหนองคลองบึงให้เป็นน้ำที่ดื่มปลอดภัย จังหวัดเชียงรายเกิดอุทกภัยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาเสียหาย สิบแปด อำเภอ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด หมู่บ้าน ราษฎรเดือดร้อน เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย ครอบครัวและมีผู้เสียชีวิต สอง คน วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์นะครับเป็นประธานเปิดโครงการเครือข่ายสถาบันการศึกษาสืบสานพระราชดำริรุ่นที่หนึ่งที่อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อขยายเครือข่ายในการนำองค์ความรู้จากการพัฒนาตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศ์ให้แก่คณาจารย์จากสถาบันการศึกษาทั่วประเทศได้มีความรู้ความเข้าใจในแนวพระราชดำริ ผู้เข้ารับการอบรมจะได้เรียนรู้ถึงจุดเริ่มต้นของการพัฒนาด้านเกษตรกรรมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาที่ทรงจัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ ปัจจุบันเป็นต้นแบบการพัฒนาอาชีพอย่างครบวงจรรวมถึงพลังงานทดแทนทั้งพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมและไบโอดีเซลจึงเป็นสถานที่สาธิตให้ความรู้และผลิตสินค้าคุณภาพให้แก่คนไทยและต่างชาติด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองลาไปก่อนครับสวัสดีครับ